อะไรมามึง
เป็นเยอะ
เป็นเยอะมาก
เออเอามึงไม่ต้องเอามาถอด กูลืมใส่เฟซชิลเลยหาเลย มา กูจะเรียกลูกมึงมาเนี่ยหาถามลูกมึงดีที่สุด
เขาเข้ามาแต่เขาไม่เข้ามา
กูหาอะไรมานี่มา มึงเข้ามาไม่เข้ามากูจะจับแม่งอยู่กับไอเนี่ยหอยหลอดนี่แหละใกล้ๆ เอาวิญญาณเด็กนะหานะเอามาใกล้ๆอีกมึง อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสวรรโนมรณังสุขังเลโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสวรรโนจโตมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวสสะภุสะเอาว่าไงมึงโอ้โหลงแล้วอีหา ไง
ไม่ก็มาเฉย
ไงฮะ อยู่เอาอยู่ด้วยกันเปล่า
ๆเขาก็อยู่ด้วยกันแต่ก็ไม่เข้ามาข้างใน
รอเอามา
แค่มาเฉย
ไม่ วันกบริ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 ก วันกริยมกริยมจระไปกยไปจบริกบริวันกริยมกริยไปกริยไปกริยวันกริยไปกริยอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตลงมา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 กุบารยลงมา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 อนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลเอาลงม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 ากุบารยลงมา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 กุบารยมการยมการยการยการยลงมาลงมาลงมาออกมากุบารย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 ลงมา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 กุบารยลงมาลงมาลงมากุบารยการยบารยบารยลงมาลงมาลงมากุบารยบารยกุบารยการยบารยบารยเอาลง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 กุบารยการยบารยบารยบารยเวสะภุสะกุบารยการยอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกุบารยบารยอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะกุบารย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 กุบารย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 กุบารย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 เวสะภุสะบารยบารยอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตกายกุบารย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 
มาแล้ว
มาแล้ว
แต่เขาไม่พูด
ใครวะ มึงหลับดิไอ้เหี้ยชีวิตสติมึงอะหลับตามึงอย่าลืมมึงอย่าฝืนตัวมึงอะฝืนตัวมึงเองอะเข้าใจไหมมึงอยากหายชีวิตมึงไอ้เหี้ยมึงบอกมึงโดนของมาไม่เหรอฮะมึงโดนญาติพี่น้องมึงทำใส่มาไม่เหรอใช่ไหมอยากได้สมบัติไหมเหรอ ถูกไหมบ้านมึงมีตังค์นี่ใช่ป่ะล่ะอยากได้สมบัติมึงกี่ร้อยล้านอะ
ส่วน
ฮะ
ที่มันควรจะได้
เออถูกไหมล่ะถูกไหมเออ ก็สมบัติไงถูกไหม สมบัติใครล่ะชิบหายก็ญาติพี่น้องกันเองแหละเชื่อผัวเชื่อเมีย จะฆ่าน้องตัวเองน้องหรือพี่วะ
เป็นน้อง
เป็นน้องบ้านก็อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
เออมึงอยากจะหายปะล่ะมึงอยากหายมึงอย่าฝืนไอ้ที่ต้องแยกให้ออกระหว่างเทพกับผีรู้ป่ะไอ้ชิบหาย มึงยังแยกไม่ออกเลยเฮ้ยกูลูกกูหรือเปล่าเฮียอะไรเข้าใจป่ะ ไม่ต้องร้องอีหา หายบ้านมีก็อยู่ไม่ได้เออกรรมไหมล่ะ ลูกคุณหนูมีตังค์ไอ้เหี้ยชิบหายกูว่าแม่มึงโดนของได้มั้งชิบหายตอนเนี้ย
โดนเยอะมากค่ะ
โดนใช่ไหม
กลับบ้านไม่ได้
กลับบ้านไม่ได้อีกเนี่ยเห็นป่ะสมบัติไอสัตว์มีแม่งรวยที่ติดทะเลทะเลเหรอวะ
ทะเลเกาะสมุย
เออทะเลด้วยไอ้เหี้ยไอ้กูถูกไหม
เป็น100 ล้านติด
เป็น100 ล้านด้วยนะ เพราะสมบัติ100 ล้านเนี่ยทำให้มันเข้าบ้านไม่ได้มันมีเงินเป็น100 ล้านสมบัติมันนะ ของของมันด้วยไอ้เหี้ยเข้าบ้านไม่ได้ชิบหายโดนพี่น้องทำของใส่กันเอง
พี่สะใภ้
พี่สะใภ้ใช่ไหม
ทำใส่พี่แล้วก็ทำใส่แม่กับพ่อแล้วก็ทำใส่นี่แต่ว่ามีคนดูแลอยู่แต่ว่า
เออ โอ้เองก็เลยหนีมึงต้องแยกให้ออกระหว่างเทพกับผีมึงจะฝืนถ้ามึงฝืนปั๊บเนี่ยมึงก็เอาผีกลับบ้านไปถ้ามึงอยากหายไหมล่ะ
อยากหาย
ถ้ามึงอยากหายมึงก็เฉยๆปล่อยดิฮะกูก็ไม่อยากทำหรอกไอ้ชิบหายเหนื่อยพลังกูด้วย ใจไหม เด็กไม่ต้องกลัวหรอกไอ้เหี้ยกูไม่เอามาทำขี้เกลือหรอกลูกมึงอะไอ้ชิบหายจะมาทำเหี้ยอะไรลูกมึง หวยลูกกูเยอะแยะเห็นไหมเนี่ยบานตะเถือกหมดเนี่ยฮะ ผีเนี่ยสำนักกูก็บานตะเถือกจะเลี้ยงทำหาเลยกูมาลายักษ์กูก็มีกูไม่เอาหรอกเด็กพอเด็กยักษ์ไม่ดีกว่าเหรอ ใจไหมอย่าฝืน หลับตานะมึงนะห้ามลืมตาพนมมือด้วยมึงเข้าใจนะ มึงอยากหายอะนะหลับตานะ หลับตานะไอ้คุณไสยมนต์ดำอันใดนะที่ได้กระทำมาที่รับมานะโดยระยะเวลาหลายปีทั้งหมดเวรหมดกรรมนะมึงออกมาคุยกันนะที่มึงโดนกระทำมานะย่ำยีมานะให้เจ็บนะเนื้อร้อนใจนะออกมานะไอ้พวกวิญญาณนะกูบารยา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 อนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกะเลสีกะเลอ๋อน้อยยันโตอ๋อน้อยยันโตออกมามึงไอ้พวกผีไอ้พูดผีปีศาจเนี่ยออกมากูบารยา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 กูบารยาบารยาอนิจจานิจจาออกมามึงถ้ามึงไม่อยากทำมันนะมึงก็ออกไปซะนะกูจะไล่ออกไปนะไป มึงเข้าใจป่ะมึงจะอยู่ล่างนี้ทำหอกอะไรฮะอีหา อิหายฮะ
ไม่ได้อยากจะอยู่
กูบริแล้วทำไมล่ะทำไมแล้วมาทำไมกูบริ เขาใช้มาหรือไงเขาผูกมามึงเป็นผีหญิงผีชาย
ใช่
จะไปเปล่า ไปไหม หรือว่าเขาจ้างมาแพง
แพงมาก
จ้างแพงมากอีกโอ้ยมันจ้างเท่าไหร่วะเดี๋ยวกูจ้างต่อฮะมึงจะไปให้ไปมึงของไอ
เขาเอาทั้งหมดที่มีที่เขามีเพื่อให้ ร่างเขาไม่อยู่ตรงนั้นได้
โอ้โหก็จ้างมาแพงมากด้วยนะแล้วมึงจะไปไหมล่ะ หรือมึงไปไม่ได้เพราะโดน
ไปไม่ได้เพราะว่าที่นั่นเขาเอาของมาไว้
โอ้ยตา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 ยแล้วตายแล้วตายแล้วแล้วมึงเป็นผีผู้หญิงผู้ชาย
ที่นั่นทั้งหมด
หญิงไง อีฮะ
หญิง
เป็นผู้หญิงนะผีผู้หญิงนะเป็นผีผู้หญิง ทำมาแพงมากด้วยเพราะต้องการให้ได้ทรัพย์สมบัติทรัพย์สินอันพึงมีพึงได้แล้วไม่พึงมีพึงได้ถูกไหม เออมึงอยากจะหลุดพ้นจากพันธนาการหรือเปล่า
อยากไม่อยากทำเขา
อยากแน่นะ อะไรนะ
ไม่ได้อยากทำร่างเขา
ไม่อยากทำร่างนะ
ส่งบุญให้ตลอด
เอออีหาร่าง ยิบหายร่างมีองค์
ร่างทำบุญตลอด
เออ มึงอยากไปปะล่ะถ้าอยากไปกูตัดให้
อยากไหมไม่อยากทำเขา
มึงจะสู้กูไหม
ไม่สู้
ไม่สู้แน่นะวันนี้ต้องจบนะ จบนะวันนี้มึงจะหายภายในวันนี้แล้วมึงจะมีองค์มาดูแลรักษาได้
ถ้าไป อาจารย์จะดูแลไหม
ไปเลยมึงรับรองไอ้หมอผีไม่มีทางที่จะทำอะไรมึงได้แล้วกูจะปลดปล่อยบอกแล้วนะให้หายทั้งแม่
อันนั้น
หายทั้งพี่หายทั้งมันหมดทุกข์ทั้งครอบครัวเข้าใจไหมที่โดนกระทำมานะแล้วอีพี่สะใภ้มึงอะนะจะบรรลัยเข้าใจไหมอีห่า เข้าใจนะไปนะอีผีวันนี้มึงไปนะไม่ต้องร้องอีหอพักนะ มึงรู้ว่ามึงจะตัดพันธนาการของมึงเองนี่ฮะ มึงตายมาหลายปียัง ตายมาหลายปีแล้ว
มากนานมาก
นานมากมึงเป็นผีสุราษฎร์หรือไง
สงขลา
เป็นผีสงขลาโอเคอีห่าเป็นคนสงขลาด้วยชิบหายแล้วผีสงขลา มันจะบริจาคบริมาข้าพเจ้านะนะ เรามีองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะขอตัดนะตัดนะตัดพันธนาการนะของไอ้ผีตนนี้นะไอ้ผีผู้หญิงที่อยู่สงขลานะตัดไปนะ ตัดออกไปนะตัดออกไปนะหลุดออกไปนะจากพันธนาการนะพันธนาการต่างๆนะบริยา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 ตัดออกไปนะตัดออกไปนะที่ไม้ที่มือนะ ที่ตัดออกไปนะตัดออกไปนะตัดออกไปนะกูบริยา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 บริไปนะไอ้ห่านะใจเย็นนะเดี๋ยวกูจะใช้คาถาวุธเล่มเล็กกูตัดแล้วกันไอ้ห่าคมดิกูบริยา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 เอาคาถาวุธออกไป บริยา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 บรินะมึงนะ ตัดนะมึงนะ กูนะกูบริยาบริยาบริยาบริยนะเวสะภุสะนะไปนะ ตัดออกไปนะ ตัดออกไปให้หมดนะไอ้ผีนะตัดออกไปนะคิดถึงบุญไว้มึงคิดถึงบุญที่นี่ทำให้มึงที่เคยทำไว้ตอนมีชีวิตอยู่นะ มึงจะไปเกิดแล้วฮะวันนี้รู้ป่ะ รู้ไหมไอ้ดวงวิญญาณไอ้ผีนะ มึงมีชื่อไหม
ไม่มี
ไม่มีตายไปนานอยู่สงขลา คิดถึงแสงสว่างนะ ฝังลงไปนะฝังลงไปนะฝังลงไปนะตัดลงไปนะตัดลงไปนะ โอมพระคุยพระพายพระสหายของข้านี้นะจงพัดพานะเอานะคมนะคมนะคมคทาวุธนะ ไปสู่นะไปสู่ไอ้หมอผีที่กระทำมานะที่กระทำมานะให้มันเสื่อมนะให้มันหลุดนะให้มันอ่อนอยู่ดังกบให้มันซบอยู่ดังเขียดให้มันเหยียดอยู่ดังงูนะด้วยคาถาของกูนี้นะโอมสวะสวะหายนะ อุปัตตบริจตบริจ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 บริอุบริจบริจบริจให้พ่อแม่ให้แม่มันนะให้พี่มันนะหายนะอุบริจบริจให้มนมันเสื่อมไปนะคือบริจเสื่อมไปด้วยเวสะภุสะนะอุบริจเสื่อมไปด้วยสักขะทอวุฒังนะอุบริจเสื่อมไปด้วยเวสะภุสะ หลุดพ้นจากพันธนา มาเอาอันนี้มา เอาหลุดออกมา หลุดที่มันแดกออกมา ลูบหลังลูบหลังลูบหลังหลุด หลุดออกมาหลุดออกมาหลุดออกมา หลุดออกมา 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 พูดออกมา พูดออกมาให้หมดที่มึงแดกเข้าไปเนี่ยที่มึงรับมาเนี่ยหลายปีนะออกมาให้หมดออกมาให้หมดนะออกมานะวิญญาณนะออกมาออกมา ออกมาหูบาระยิงออกมาให้หมดออกมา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  ออกมา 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 ออกมาออกมาให้หมดกริยาบารัญกริยาบัญจาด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 า กุบาระยบารัญญาดายาบาระยาบาระยาเวสะภุสะนะกุบาระยาบาระยาออกไปกุบาระยากุบาระยาไปนะมึงไปจงไปนะมึงคิดถึงบุญไว้นะคิดถึงบุญไว้นะไอ้ผีนะหลุดพ้นนะหลุดพ้นนะหลุดพ้นคิดถึงบุญไว้นะ คิดถึงบุญไว้นะมึงคิดถึงบุญไว้นะ คิดถึงบุญไว้คิดถึงบุญไว้นะคิดถึงบุญไว้นะคิดถึงบุญไว้นะมึงนะคิดถึงบุญไว้นะไปนะ ไปเกิดรู้ป่ะอีห่าอย่าไปเกิดยัง ไปนะรู้ป่ะออกมาให้หมดเลยนะ คิดถึงบุญนะบารมีที่พระเจ้าได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตและปัจจุบันนะขอส่งผลให้เองนะ หลุดพ้นจากพันธนาการของพ่อแม่ปุ๋ยนะแล้วก็ไปเกิดในภพภูมินะอีทังเมทังยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโยนะผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมานี้นะจงส่งผลนะให้เองนะไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วกันนะเข้าใจไหม ถ้าเกิดถามว่าเคยทำบุญให้ใครบอกทำบุญให้ข้ากับพระยายมราชรู้ไหมไอ้ผีนะไอ้ผีผู้หญิงที่อยู่จังหวัดสงขลานะเดี๋ยวจะมีบริวารยักษ์นะยักษ์มารับนะมึงไปกับเขานะมึงไปกับเขามึงจงไปกับเขาซะนะอย่ากลับมานะมึงอย่ากลับมาอย่ากลับมาอีกนะอย่ากลับมาทำครอบครัวนี้อีกนะมึงไปแล้วมึงจงไปรับมึงอย่าจงกลับมานะมึงหลุดพ้นจากพนาการแล้วนะมารับไปมารับไปมารับไปค่อยมารับไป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  นี่เฮียแม่งมึงว่ามึงมีของดีแล้วของดีจะช่วยมึงได้เหรอชิบหายของดีมึงยังพามาหากูเลยฮะ ส้นตีนเลย กูไม่เอาหรอกไอ้เหี้ยกูมารทองอ่ะบ้านกูเยอะแยะ
ไม่เขา
ถ้าเกิดเป็นผีผู้หญิงนี่กูเอาสวยด้วย นะถ้าสวยๆอยู่กับกูไอ้เหี้ยแต่ผีเด็กก็ไปทำหาอะไรได้วะ
เขากลัว
เออ ไปเอาถังน้ำมนต์มาแล้วไปอาบน้ำมนต์มึงหายแล้ว แล้วพี่มึงก็หายแล้วมึงรอดูการเปลี่ยนแปลง
แม่
ก็หายหมดไง
อยากกลับบ้านได้
กลับเลย
เลยไหม
เว้นอาบน้ำมนต์ก่อนแล้วก็ไปหาแม่นะแล้วแม่มึงจะมีสติขึ้นไปเอาถังน้ำมนต์
แล้วมีอีกคนนึง
ใครวะ
ที่สักให้ แต่
แล้วโอ้ไอ้เหี้ยมันสู้กูไม่ได้หรอก
เป็นพระนะ
เออมันสู้กูไม่ได้หรอก
คือเขามาทุกครั้งข้างหลังจะเคลื่อนตลอด
เออเลยไม่เคลื่อนหรอกไอ้ห่าไปมึงไปเอาน้ำมนต์มาอาบเดี๋ยวกูทำให้เสื่อมไป ไปเลย